สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนการอ่านและการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาค 1 จุด หรือทวิภาค 2 จุด เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างในการเขียนกัน แล้วมาดูว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วการอ่านการบอกมันเหมือนกันหรือเปล่า เรามาดูการเขียนบอกเวลาของ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณกันนะคะ อันนี้เขาในกรอบเนี่ย ในกรอบสีแดงๆครูได้วงเอาไว้ให้ เพื่อให้เราเห็นว่าตรงนี้คือการบอกเวลา นักเรียนจะเห็นว่ามีกี่จุดคะ มี 1 จุด 1 จุดนั่นแปลว่าเป็นการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคนั่นเอง ก็คือมี 1 จุด และการเขียนแบบนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะเขียนเหมือนกับ นาฬิกาบอกเป็นตัวเลขเลย เป็นนาฬิกาตัวเลขเลยใช่ไหมคะ แต่มีเพิ่มอะไรมาด้วย มีเพิ่มนอหนูจุด นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวข้างหน้าเหมือนกับ นาฬิกาแบบตัวเลขเลย ตัวข้างหน้าคือการบอกนาฬิกา ตัวข้างหลังคือการบอกนาทีนั่นเอง แสดงว่า 00 นาทีมันก็คือไม่มีนาที เข็มยาวอยู่ที่เลข 12 ถูกไหมคะ เลข 9.00 เราเลยอ่านว่า 9 นาฬิกา นั่นเอง นะคะ ต่อมาถึงเวลาเท่าไหร่ ถึงเวลา 17.00 น. ก็คือถึงเวลา 17 นาฬิกานั่นเองค่ะ โอเคไหม อ่ะ ต่อมาดูกรอบข้างล่าง กรอบข้างล่าง เริ่มตั้งแต่ 17 นาฬิกาเหมือนข้างบนเลย 17 นาฬิกา ถึงเท่าไหร่ 19.00 น. ก็คือ 19 นาฬิกานั่นเอง เพราะว่าในตำแหน่งของนาทีมันเป็น0หมดเลยถูกไหมคะ อ่ะ อันนี้เป็นการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาค มี 1 จุด ต่อมาเรามาดูแบบที่มีทวิภาคกัน ก็คือมี 2 จุด อันนี้เป็นบัตรเข้าชมการแสดง อ่ะ เราก็มาดูในกรอบ ตรงนี้ที่ครูขีดไว้ 10 แล้วก็มีทวิภาค ก็คือมีจุด 2 จุด แล้วก็ 00 น. เหมือนกันเลยค่ะ ตัวหน้าเป็นการบอกนาฬิกา ตัวหลังเป็นการบอกนาที นั่นแปลว่า 00 นาที ข้อนี้ก็บอกว่า เป็นการให้เปิดจองบัตร เปิดจองบัตร 8 กุมภาพันธ์ 2021 ในเวลา 10 นาฬิกานั่นเอง นะคะ ก็คือเปลี่ยนจากอันเมื่อกี้นี้จาก 1 จุดเป็น 2 จุดแค่นั้นเอง ส่วนการบอกเวลาการอ่านเหมือนกันเลยนะคะมาดูด้านล่างบ้าง ด้านล่างเวลาเดินพรมแดง 15 แล้วก็มีทวิภาค 00 น เหมือนกันก็คือ 15 นาฬิกา ต่อมาเริ่มบนเวที 17 จุดจุด มีจุดจุด2จุดทวิภาค 00 น ก็คือ 17 นาฬิกานั่นเองนะคะ ความแตกต่างของการเขียนแค่เป็น 1 จุดกับ 2 จุด แต่การบอกเวลาการอ่านเหมือนกันนะคะ ทีนี้การเขียนมหัพภาคหรือทวิภาคเนี่ยเขาเขียนเพื่อคั่นระหว่างนาฬิกาและนาที โดยย้ำนะคะตรงนี้เมื่อเราเขียนแล้วเราจะต้องมีนอหนูจุดต่อท้ายเสมอ โอเคไหมทีนี้คุณครูบอกว่าสหกรณ์ของโรงเรียนเปิดเวลา 7:30 น.มี 7 นาฬิกา แล้วเราก็จะแบ่ง 30 นาทีเพื่อเอามาใส่ให้ทวิภาคและมหัพภาคเนี่ยคั่นกลาง เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาจะเขียนเวลาเปิดของสหกรณ์เนี้ยแบบมหัพภาค มหัพภาคคืออะไร มี 1 จุดนั่นเอง แสดงว่าเขาจะเขียนว่าสหกรณ์โรงเรียนเปิดเวลา 07.30 น. จุดนั่นเอง ถูกไหม เพราะตัวแรกเป็นการบอกนาฬิกา เมื่อเป็นตัวเลขตัวเดียวให้ใส่ศูนย์ไปข้างหน้าด้วย อันนี้เป็นการบอกนาฬิกา ต่อมาตัวข้างหลังเป็นการบอกนาที เพราะเขาบอกว่าคุณครูบอกว่าเปิด 30 นาที ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าเขาจะอยากเขียนแบบทวิภาค นั่นแปลว่าเขาจะเขียนว่าสหกรณ์โรงเรียนเปิดเวลา 07 แล้วก็ใส่ทวิภาค 30 น. จุดนั่นเองนะคะมาดูอันนี้บ้าง อันนี้เป็นเวลากลางคืน กลางคืน
ก็จะเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกาตอนเช้านั่นเอง
ทีนี้เข็มสั้นชี้เลข 9 เข็มยาวชี้เลข 12 แสดงว่าเป็นเวลาใช่ 9 นาฬิกาไหม ไม่ใช่ เพราะอยู่ในเวลากลางคืน ชี้เลข 9 ก็คือ 21 คือ 21 นาฬิกา เวลาเขียนมหัพภาคก็ต้องเขียน 21.00 น. จุด เพราะว่าไม่มีนาทีนั่นเอง ต่อมาแบบทวิภาคก็เขียนคล้ายกันเลย 21.2 จุด แล้วก็ 00 น. จุดแบบนี้นะคะ ต่อมาในเวลากลางวัน ในเวลากลางวันข้อนี้เราก็มาดูเข็มสั้น เข็มสั้นอยู่ในช่วงของเลข 1 ไปถึงเลข 2 แต่ยังไม่ถึงเลข 2 แสดงว่ามันยังคือ 13 นาฬิกาอยู่ เพราะอยู่ในเวลากลางวัน เป็น 13 นาฬิกา กี่นาที เข็มยาวชี้เลข 10 เลข 10 คือ 50 นาที ถูกไหมคะ ข้อนี้คือ 13 นาฬิกา 50 นาที ดังนั้นเราจะเห็นชัดเจนนาฬิกาคือ 13 ถ้าเราเขียนแบบมหัพภาคก็กลายเป็น 13 จุด จุดเท่าไหร่ 50 นจุด นั่นเอง ต่อมาถ้าแบบทวิภาคก็เขียนเหมือนกันเลย แต่เพียงแค่ใส่ทวิภาคลงไป ก็มี 2 จุดแบบนี้นะคะ เราก็จะอ่านได้ว่า 13 นาฬิกา 50 นาทีนั่นเอง ทีนี้อันนี้ในเวลากลางวันเหมือนกัน เข็มสั้นอยู่ที่เลข 5 เลข 5 ในเวลากลางวันก็จะเป็น 17 นาฬิกา 17 นาฬิกากี่นาที 17 นาฬิกา กี่นาที เข็มยาวชี้เลข 1 เลข 1 คือ 5 นาที ก็ต้อง 17 นาฬิกา 5 นาที เวลาเขียนก็จะได้ว่าแบบมหัพภาคก็เป็น 17.05 นจุดนะคะ ถ้าเป็น 5 นาทีนะ อย่าลืม 0 ข้างหน้าด้วยนะคะ ต่อมาแบบทวิภาคก็เป็น 17 ทวิภาค แล้วก็ 05 นจุดแบบนี้ก็จะอ่านเหมือนกันทั้งคู่คือ 17 นาฬิกา 5 นาที แต่รูปแบบการเขียนก็อาจจะต่างกัน อันนี้ในเวลากลางคืน เราก็มาดูเข็มสั้นเหมือนเดิม เข็มสั้นอยู่ในช่วงของเลข 8 ไปถึงเลข 9 แต่ยังไม่ถึงเลข 9 แสดงว่ามันอยู่ในช่วงของ 20 นาฬิกาอยู่ 20 นาฬิกาถูกต้องไหม เพราะว่าอยู่ในช่วงของเลข 8 และในเวลากลางคืน ต่อมากี่นาที เข็มยาวชี้เลข 5 เลข 5 คือ 25 นาที ก็จะได้เป็น 20 นาฬิกา 25 นาที เราจะเขียนแบบมหัพภาคได้เป็น 20.25 นจุด และแบบทวิภาคก็คือ 20.2 จุด แล้วก็ 25 นจุดแบบนี้ นักเรียนห้ามลืมนจุดนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 3.2 หน้า 69 ถึงหน้า 71 นะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งให้คุณครูตรวจด้วย ถ้าหน้าไหนหรือข้อไหนทำไม่ได้
ก็สามารถสอบถามครูได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ